เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2564 รถจักรยานยนต์ PCX สีบอลเทาขับมาจากวงเวียนใหญ่พอถึงสี่แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินมุ่งหน้าไปสำเร็จขณะนั้นยังเป็นไฟเขียว ต่อมาก็มีรถจักรยานยนต์ Yamaha Exciter 150 สีดำแดง ลงมาจากสะพานสาทรมุ่งหน้าสี่แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ผ่าไฟแดงมุ่งหน้าไปถนนตัดใหม่ซึ่งเกิดการพุ่งชนประสานงา ชายดังกล่าวผ่าไฟแดงได้รับบาดเจ็บอาสาสมัครมูลนิธิปริตึงจุดสำเร็จศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างฝ่ายช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำชายดังกล่าวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.สำเร็จช่วยอำนวยความสะดวกชีวิตคนขับรถบนถนนก็เปรียบขับรถอยู่บนเส้นด้าย ถ้าเชือกขาดชีวิตก็จบสิ้นถ้าเราขับรถประมาทเราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแล้วคนข้างหลังจะอยู่อย่างไร อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำเร็จจะทำการตรวจสอบสาเหตุต่อไป ออสพันลีรายงาน